ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ 2246 ดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาว เจ้ารู้ไหมว่าทำไมศาลนรกถึงให้ความสำคัญกับเทศกาลล่าสวรรค์มาก อะไรที่ได้จากเทศกาลนี้ที่สามารถถึงกับเรียกผู้นำออกมาได้เลย หลัวซาถามด้วยรอยยิ้ม จางลั่วเฉินรู้ว่าเทศกาลล่าสวรรค์นั้นพิเศษมาก เทพเจ้ายังออกมาเตรียมการเลย เทศกาลล่าสวรรค์นี้มีความสำคัญมากกว่าการต่อสู้แห่งคุณความดี อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลแอมพีโอฟุตและผลอันโตฟุตในงานเลี้ยงจะหายาก แต่ก็มีจำนวนจำกัด และไม่มีความสำคัญมากนัก แม้ว่าจะได้อันดับ1ใน10เผ่า และได้รับหลักคำสอนแห่งโชคชะตา และเหรียญตาแห่งโชคชะตา30%ก็ยังห่างไกลจากระดับความสำคัญทางกลยุทธ์ของเผ่าอยู่มาก จางลั่วเฉินคาดเดาบางอย่าง แต่เขาไม่ได้ถามมหาเซียนชิงเซิงและราชินีโลหิตเพื่อยืนยันการคาดเดาของเขาโดยตรง ตอนนี้ที่หลัวซาถาม เขาก็ทำเป็นไม่รู้และส่ายหัวเบา หลัวซาพูดว่า ในฐานะผู้นำของเผ่าสุเวียเทียน เจ้าไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำเหรอ อย่างไรก็ตาม ข้าก็คาดหวังว่าเจ้าจะไม่เต็มใจเป็นผู้นำ นอกจากนี้ เจ้าจะไม่เสียพลังงานไปกับการทำความเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเบื้องหลังเทศกาลล่าสวรรค์ด้วย
เช่นเดียวกับที่หลัวซาพูด จางลั่วเฉินอยู่ในสถานะนิ่งเฉย ไม่รู้ว่าจะเข้าร่วมเทศกาลล่าสวรรค์หรือจะเป็นผู้นำ เขาตกลงรับข้อตกลงอย่างไม่แยแส จางลั่วเฉินคงไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลล่าสวรรค์เลย หากเขาไม่ได้ถูกบังคับโดยอำนาจที่มากกว่าของศาลนรก และเขายังรู้เกี่ยวกับแผนการของเซียนกระบี่เสวียนจีด้วย จนกระทั่งบัดนี้เขายังคงรู้สึกขัดแย้ง เขาปฏิเสธแม้กระทั่งเทศกาลล่าสวรรค์ เขาไม่มีความคิดที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นใหญ่ในเทศกาลนี้ ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ต้องฆ่าเชลยจากทุกโลกในศาลสวรรค์ หลัวซาพูดว่า
ศาลนรกนั้นกว้างใหญ่เกินไป10เผ่าต่างก็เป็นอิสระ และพวกเขายังคงป้องกันอีก9เผ่าด้วย ทุกคนมักจะหลบซ่อนอยู่เสมอ แม้แต่เทพเจ้าก็ยังพบว่ามันยากที่จะวิเคราะห์ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ10เผ่าได้อย่างแม่นยำ การจัดเทศกาลล่าสวรรค์ทุกๆ 1,000 ปีเป็นโอกาสให้เหล่าเทพได้เข้าใจถึงความแข็งแกร่งและพัฒนาการของแต่ละเผ่า รางวัลในเทศกาลนี้เป็นสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุด
จางลั่วเฉินถามว่า
ถ้าพวกเขาต้องการเข้าใจความแข็งแกร่งของแต่ละเผ่า ทำไมพวกเขาถึงเลือกผู้ฝึกฝนที่มีอายุไม่เกิน 1,000 ปีล่ะ
หลัวซาพูด
เพราะว่าผู้ฝึกฝนที่มีอายุน้อยกว่า 1,000 ปีนั้นเป็นตัวแทนที่ดีที่สุด เจ้าสามารถมองเห็นการพัฒนาในอนาคตของแต่ละเผ่า ผ่านพวกเขาได้ เช่นเดียวกับเจ้า เมื่อเหล่าเทพเจ้าได้ยินเกี่ยวกับอัจฉริยะเช่นเจ้าในงานเทศกาลล่าสวรรค์ พวกเขาสามารถทำนายได้คร่าวๆว่าเจ้าจะมีโอกาสกลายเป็นเทพเจ้าหรือไม่ โอกาสที่เจ้าจะกลายเป็นเทพเจ้ามีมากน้อยแค่ไหน จะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะกลายเป็นเทพ เจ้ามีศักยภาพในอนาคตอย่างไรบ้าง มีวิธีไหนที่จะเพิ่มโอกาสให้เจ้ากลายเป็นเทพได้บ้าง จะขัดเกลาตัวเองอย่างไร จะป้องกันตัวเองอย่างไร
จางลั่วเฉินยิ้ม หากเราต้องการทราบถึงความมั่งคั่งของทั้ง10เผ่าด้วยวิธีนี้ รางวัลจะต้องน่าดึงดูดพอที่เทพเจ้าแต่ละองค์ในเผ่าจะต่อสู้พวกมันได้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เทศกาลล่าสวรรค์จะมีความหมาย มิฉะนั้นเผ่าต่างๆ จะยังคงเก็บความลับของพวกเขาเอาไว้ หลัวซาพยักหน้าและกล่าวว่า ถูกต้องแล้ว ดังนั้นเบื้องหลังเทศกาลล่าสวรรค์จึงมีการแบ่งผลประโยชน์กันอย่างมาก การแบ่งผลประโยชน์เหรอ จางลั่วเฉินถาม หลัวซาพูดว่า ข้าไม่รู้รายละเอียด มีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถสัมผัสมันได้ ข้ารู้เพียงว่าเทศกาลล่าสวรรค์อาจเกี่ยวข้องกับการแบ่งปันทรัพยากรระหว่างเผ่าต่างๆ เช่นเดียวกับสถานะของกองกำลังขนาดใหญ่ในเผ่าต่างๆ แน่นอนว่าสถานะยังเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการกระจายทรัพยากร ยิ่งสถานะสูงขึ้น ทรัพยากรก็จะถูกกระจายมากขึ้น ผู้แข็งแกร่งก็จะแข็งแกร่งขึ้น ส่วนผู้ที่อ่อนแอก็จะอ่อนแอลง ตัวอย่างเช่น เผ่าเสวียเทียนของเจ้าอยู่ในอันดับสุดท้ายในบรรดาเผ่าโลหิตอมตะ และอันดับในโลกของเผ่าก็จะอยู่อันดับล่างสุด ความเข้มข้นของไอพลังสีแดงเลือดในโลกนั้นแย่ที่สุดในบรรดา10เผ่าอันดับแรก อย่างไรก็ตาม หากเจ้าเป็นผู้นำของเผ่าเสวียเทียน และได้รับอันดับที่ดีในงานเทศกาลล่าสวรรค์ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการจัดอันดับของเผ่า แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ตาม จางลั่วเฉินกล่าวว่า หากข้าสามารถช่วยให้เผ่าเสวียเทียนคว้าอันดับหนึ่งใน10เผ่าในเทศกาลล่าสวรรค์ได้ เผ่าเสวียเทียนจะสามารถคว้าอันดับหนึ่งได้หรือไม่ หลัวซาส่ายหัวและพูดว่า แน่นอนว่าไม่ การจัดอันดับและการกระจายทรัพยากรของ10เผ่าใหญ่จำเป็นต้องอ้างอิงถึงหลายสิ่งหลายอย่าง เทศกาลล่าสวรรค์ใช้เพียงสัดส่วนบางส่วนเท่านั้น หากเจ้าสามารถนำเผ่าเสวียเทียนให้กลายเป็นอันดับหนึ่งในบรรดา10เผ่าของโลหิตอมตะได้ เจ้าอาจมีโอกาสได้อันดับ 9 8 หรือ 7 แม้ว่าเผ่าเสวียเทียนจะไม่สามารถติดอันดับหนึ่งใน10เผ่าใหญ่ และใช้ทรัพยากรได้มากที่สุดก็ตาม กุญแจสำคัญในการเลื่อนยศคือต้องดูว่า ผู้นำของเผ่าของเจ้าได้เตรียมสิ่งอื่นๆไว้เพียงพอหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ความสำเร็จของสนามรบคุณความดี จำนวนเทพใหม่ที่ได้รับการสถาปนา จำนวนมหาเซียนที่เพิ่งเกิดใหม่ การพัฒนาดินแดนรกร้างว่างเปล่าและอื่นๆ จางลั่วเฉินเกิดความตระหนักอย่างกระทันหัน เขากล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้ว การกระจายทรัพยากรและอันดับภายในของแต่ละเผ่าจำเป็นต้องได้รับการประเมินในหลายด้าน เทศกาลล่าสวรรค์กินสัดส่วนไปมาก แน่นอน หลัวซากล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า แล้วอันดับของ10เผ่าในสารนรกเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมพวกเขาจึงแบ่งเป็นเผ่าสูงสุด 3เผ่าบน 3เผ่ากลางและ3เผ่าล่างล่ะ ข้าไม่แน่ใจว่าจะตอบอย่างไร อย่างไรก็ตาม ลำดับชั้นของทั้ง10เผ่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่สมัยโบราณ บางทีอาจมีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่รู้เหตุผล อย่างไรก็ตาม การจัดสรรทรัพยากรในสารนรกนั้น มอบไปกับผู้ที่มีความสามารถเสมอมา มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลำดับชั้น ยิ่งไปกว่านั้น ลำดับชั้นที่เรียกกันนี้ ไม่เคยได้รับ
การพิจารณาอย่างจริงจัง โดยเผ่าร่างทั้งสามเลย
หลัวซากล่าว จางลั่วเฉินคิด เป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ศาลนรกจะปล่อยให้เทศกาลล่าสวรรค์ตัดสินการแจกจ่ายผลประโยชน์ ใน 1,000 ปีข้างหน้า ยิ่งเผ่าใดเผ่าหนึ่งเลี้ยงดูอัจฉริยะและชนชั้นสูงมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งได้รับทรัพยากรมากขึ้นเท่านั้น ในท้ายที่สุด อัจฉริยะและชนชั้นสูงที่ได้รับการเลี้ยงดูก็จะได้รับประโยชน์ ในพันปีนี้มีเพียงตระกูลซิเวียเจเท่านั้นที่ได้เพิ่มเทพใหม่2องค์ นี่เป็นการต่อรองครั้งใหญ่สำหรับเผ่าเสวียเทียนแล้ว หากเราได้ผลงานดีๆอีกครั้งในเทศกาลล่าสวรรค์ อันดับของเผ่าเสวียเทียนก็จะสูงขึ้น ในขณะนั้น จางลั่วเฉินในที่สุดก็เข้าใจว่าเทพเจ้าสงครามอสูรโลหิตเดิมพันกับเขาไว้มากแค่ไหน มันเป็นการพนันครั้งใหญ่ เขาเดิมพันกับอนาคตของเผ่าเสวียเทียนทั้งหมดใน 1,000 ปีข้างหน้า หลัวซาเปลี่ยนหัวข้อและพูดว่า
น่าเสียดายที่เผ่าเสวียเทียนจะไม่สามารถทำผลงานได้ดีในเทศกาลล่าสวรรค์ ใครจะรู้พวกเขาอาจถูกโยนลงในโคลนและถูกเหยียบย่ำ
จางลั่วเฉินยิ้มอย่างไม่ยอมแพ้และกล่าวว่า เผ่าเสวียเทียนอาจไม่โดดเด่น แต่พวกเขาจะไม่สามารถอยู่ก้นบึ้งของเหล่าโลหิตอมตะได้หากมีข้า หลัวซาพูดว่า
ราชาเซี่ยหยู มหาเซียนยี่ซวน และกู่เฉินจือ เป็นมหาเซียนชั้นนำ ด้วยพวกเขาความแข็งแกร่งของเผ่าเสวียเทียนนั้นเพียงพอที่จะติดอันดับที่ 6 หรือ 7 ใน 10 อันดับแรกของโลหิตอมตะ อย่างไรก็ตาม เผ่าเสวียเทียนนั้นจะอยู่อันดับสุดท้ายเพราะเจ้า
จางลั่วเฉินเข้าใจสิ่งที่นางหมายถึง เขาพูดอย่างจริงจัง ศัตรูของข้าในสารนรกแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังมีมากมาย
หลัวซากล่าว จางลั่วเฉินเข้าใจถึงความสำคัญของเทศกาลล่าสวรรค์เป็นอย่างดีแล้ว แน่นอนว่าเขาให้ความสนใจกับมันมากขึ้น เขากล่าวว่า
ฝ่าบาท ท่านทรงเป็นเจ้าหญิงที่ฉลาดมาก ท่านคงจะได้วิเคราะห์มันอย่างละเอียดแล้ว ท่านสามารถบอกข้าได้หรือไม่ว่าศัตรูของข้านั้นเป็นใคร ในรายชื่อผู้สำเร็จลุล่วงของขั้นร้อยพัฒนาการ มีอย่างน้อย3คนที่อยู่ใน10อันดับแรก พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อฆ่าเจ้า นอกจากนี้ยังมีชนชั้นสูงจำนวนมาก ที่อยู่บนจุดสูงสุดของขั้นร้อยพัฒนาการ ที่ต้องการสอนบทเรียนให้กับเจ้าหรือปราบปรามเผ่าเสวียเทียน ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เจ้าจะสร้างความแตกต่างในเทศกาลล่าสวรรค์
หลัวซาพูดต่อ
สิ่งที่เจ้าควรคิดตอนนี้คือ วิธีเอาตัวรอดในเทศกาลล่าสวรรค์ นี่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเจ้าแล้ว เจ้าควรให้คำสัญญาของเจ้ากับเลดี้วินนะ หากเจ้าเป็นพันธมิตรกับนาง โอกาสที่เจ้าจะรอดชีวิตในเทศกาลล่าสวรรค์ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก
จางลั่วเฉินเงียบไปนาน เขาถามว่า เจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าได้ง่ายขนาดนั้นเหรอ ทั้งสามผู้พิชิตในขั้นร้อยพัฒนาการ10อันดับแรก พวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน
กะโหลกชมพูอยู่ในอันดับที่ 8 อูเจียงในอันดับที่ 5 และหลานอิงในอันดับที่ 2 หลัวซากล่าว นางกล่าวต่อว่ากะโหลกชมพูมาจากเผ่ากระดูก มีข่าวลือว่านางเป็นอมตะ นางเคยถูกมหาเซียนขั้นสูงสุดฆ่าตาย3ครั้ง และฟื้นคืนชีพ3ครั้ง อาจกล่าวได้ว่านางเป็นผู้ฝึกฝนที่แปลกประหลาดที่สุด ในบรรดาผู้ฝึกฝนที่บรรลุขั้นร้อยพัฒนาการ เจ้าทำให้เผ่ากระดูกขุ่นเคืองบ่อยเกินไป ตอนที่อยู่ในสนามรบคุณความดี กะโหลกชมพูประกาศว่านางจะตัดเนื้อของเจ้าออก และเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นโครงกระดูกสีขาวในช่วงเทศกาลล่าสวรรค์ อูเจียงยังเป็นที่รู้จักในนามนักบวชเต๋าหมื่นมือ หรืออูเจียงหมื่นมือ เขาเป็นศิษย์ของเทพเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในพระราชวังเทพแห่งความมืด และยังเป็นอาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดของบุตรแห่งความมืดอีกด้วย แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงมหาเซียนขั้นร้อยพัฒนาการ แต่อาวุโสกว่าเทพเจ้าหลายองค์ แน่นอนว่าคนที่น่ากลัวที่สุดก็คือหลานอิง แม้แต่พี่ชายของข้าก็เคร่งขรึมมากเมื่อถูกกล่าวถึง โดยปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นศัตรูตัวฉกาจเขาสืบเชื้อสายมาจากพระราชวังเทพแห่งบาลสิงห์และเป็นที่รู้จักในนามทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์ หากเจ้าพบใครก็ตามในนั้น เจ้าต้องรีบวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อเจ้าอยู่ใกล้กับพวกเขาแล้ว เจ้าอาจหนีไม่ได้เลย แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาลเวลาและมิติก็ตาม พวกเขา3คนเป็นเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็น3คนที่ต้องการฆ่าเจ้ามากที่สุด เจ้ามีศัตรูมากกว่าที่คิด ภายในเผ่าโลหิตอมตะนั้น เผ่าที่มีความสัมพันธ์การแข่งขันกับเผ่าเสวียเทียน ถือเป็นศัตรูท่ามกลางศัตรูทั้งหลาย จางลั่วเฉินแตะคางของเขาและพูดว่า เท่าที่ข้ารู้ ไม่สามารถฆ่ากันได้ในเทศกาลล่าสวรรค์นี่ หลัวซาหัวเราะคิกคักและถามว่า ทำไมเจ้ากลัวเหรอ ข้าไม่ได้กลัว ไม่ว่าพวกมันจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ฆ่าข้าได้ แต่เทพเจ้าจะปล่อยให้พวกมันทำตามที่พวกมันต้องการหรือ ปู่ของข้ามีอารมณ์ร้ายมาก จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาพลิกเทศกาลล่าสวรรค์ จางลั่วเฉินกล่าว หลัวซาพูดว่า จางลั่วเฉิน ข้าก็พูดไปมากแล้ว แต่เจ้ายังคงไม่เข้าใจ ในสายตาของเทพเจ้า เจ้าแตกต่างจากแขกคนอื่นๆในเทศกาลล่าสวรรค์ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมชนชั้นสูงแห่งขั้นพันโคอันของตี้ซาน จึงไม่มาที่เวทีแห่งชีวิตและความตายเพื่อจัดการกับเจ้าน่ะ เหตุใดเหล่าเทพเจ้าแห่งเผ่าเสวียเทียน จึงไม่ขัดขวางให้เจ้าขึ้นเป็นผู้นำ เหตุใดถึงเป็นเจ้าที่ต้องไปเทศกาลล่าสวรรค์แทนจะเป็นคนอื่นล่ะ เจ้าไม่เคยคิดถึงเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นบ้างเหรอ หลัวซาถอนหายใจและพึมพำกับตัวเอง ผู้ที่มีใจอยากเป็นเทพเจ้าจะไม่ยอมแพ้ อย่างไรก็ตาม มหาเซียนหลายคนในศาลนรกมีเส้นทางการฝึกฝนที่ราบรื่น เสียงถอนหายใจที่ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญทำให้จางลั่วเฉินตกใจ เขาเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างทันที เจ้าอยากให้ข้าชี้ทางที่ชัดเจนให้กับเจ้าไหม บางทีข้าอาจช่วยให้เจ้าก้าวข้ามกระแส และได้อันดับดีๆในเทศกาลล่าสวรรค์ก็ได้ หลัวซาพูดและยิ้มอย่างมีเสน่ห์ ดวงตาที่สวยงามของนางเป็นประกายราวกับจิ้งจอกสาวที่สามารถสะกดทุกสิ่งมีชีวิตได้ จางลั่วเฉินคิดอย่างรอบคอบและพูดว่า ข้าจะผ่านไป หากข้าพูดจริงๆ เทศกาลล่าสวรรค์เพียงอย่างเดียวหยุดข้าไม่ได้หรอก จิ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 เจ้าโง่เย่อหยิ่ง ข้าจะรอดูเจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน หลัวซาเม้มริมฝีปากของนางและส่งเสียงคึดฮัด แม้ว่านางจะพูดด้วยความดูถูก แต่เมื่อเห็นท่าทางจริงจังและความมั่นใจของจางลั่วเฉิน นางก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงรูปลักษณ์อันกล้าหาญของเขาในสนามรบคุณความดี ที่เขาต่อสู้กับกองทัพทั้งหมดของสารนรกเพียงลำพัง และหัวใจของนางก็เต้นแรงขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้ชายควรยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้ว่าจะมีศัตรูนับหมื่นอยู่ตรงหน้า เขาก็ยังต้องเผชิญหน้ากับพวกมันอย่างตรงไปตรงมา เขาไม่กลัว ฝ่าบาท พวกเราได้มาถึงประตูสู่ ดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาวแล้ว หานอิงรายงาน ช่องทางของแม่น้ำโลหิตถูกเปิดออกและดูเหมือนแม่น้ำยาวที่ไหลเข้าสู่ทะเลสาบที่ราบเรียบ สะพานโค้งรูปจุดแสงเชื่อมระหว่างฝั่งตะวันออกและตะวันตก มีความยาว 800 เมตร แต่ละจุดแสงเป็นรูปนกที่ส่องแสงดาว หลัวซาชี้ไปที่สะพานโค้งจุดแสงราวกับว่านางกำลังทดสอบจางลั่วเฉิน นางถามว่า เจ้ารู้ไหมว่านั่นคืออะไร จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นและพูดว่า Galactic Starro มีคนบอกว่าสตาร์โลตัวเดียวสามารถสร้างพื้นที่อิสระได้ ดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาวมีฐานะมั่งคั่งมาก ที่สามารถเลี้ยงพวกมันได้มากมายขนาดนี้ ต้องมีโลกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่เบื้องหลังประตูนี้แน่ หลัวซาพูดว่า ดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาว เป็นดินแดนธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของสารนรก มันทรงพลังมากจนได้รับสมญานามว่าเป็นเผ่าที่ 11 ของสารนรก ร้านค้าเซียนที่ใหญ่สุดของโลหิตอมตะของเจ้า ซึ่งก็คือศาลาเซียนโบราณนั้น มีขนาดไม่ถึง1 ใน 10ของดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาวด้วยซ้ำ เหตุใดมหาสมุทรแห่งดวงดาวจึงถูกเรียกว่าเผ่าที่ 11 ของสารนรกล่ะ จางลั่วเฉินถาม หลัวซาพูดว่า เพราะว่าศูนย์กลางอำนาจของเผ่าใดเผ่าหนึ่งใน 10 เผ่าของสารนรก ไม่อาจควบคุมดินแดนมหาสมุทรดวงดาวได้ ภายใต้ธงของดินแดนมหาสมุทรดวงดาว มีดาวเคราะห์จำนวนมาก โลกดั้งเดิม ดินแดนลับของจักรวาล ดินแดนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังดินแดนแห่งมหาสมุทรดวงดาว จางลั่วเฉินถามขึ้น ความอยากรู้ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลัวซายิ้มอย่างมีปริศนา เพื่อที่จะสามารถเปิดพื้นที่โลกอิสระ ในดินแดนแห่งโชคชะตาอันศักดิ์สิทธิ์และสร้างสำนักงานใหญ่ที่นี่ เจ้าคิดว่าใครอยู่เบื้องหลัง ดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาวล่ะ พระราชวังเทพแห่งโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ เป็นวิธีการที่ดีจริงๆ จางลั่วเฉินชื่นชม จากนั้นเขาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและถาม นี่คือสำนักงานใหญ่ของดินแดนมหาสมุทรแห่งดวงดาวใช่หรือไม่ มีคำถามมากมาย ทำไมเราไม่เข้าไปดูล่ะ หลัวซากล่าว ฟุบฟับ เรือเซียนยาว 300 เมตร ยังคงแล่นต่อไป เมื่อแล่นผ่านสะพานโค้งที่ยึดไว้ด้วยยานกาแล็กติกสตาร์โล ก็ดูเหมือนว่าจะชนกับม่านน้ำ ม่านน้ำกลืนเรือไปทีละลำ และสุดท้ายก็หายไปในแม่น้ำโลหิต และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน